พาดหัวข่าววันนี้ หวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมารับชมแนวทางหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ แนวทางฮานอย สุดหล่อหวยฮอต วิ่ง 2 4 8 ระวัง 2 2 4 4 8 8 เลข 2 ตัวบนล่าง 2 4 2 5 2 1 4 1 4 2 8 3 เลข 3 ตัว 204 918 185 471 374 786 แนวทางฮานอย VIP วิ่ง 17 บนล่าง 15 17 10 75 78 70 ระวัง 11 77 3 ตัว 204 418 985 178 274 716 ครับ แนวทางฮานอยจาก X คนเดิม เลข 3 ตัว 176 178 476 468 เลข 2 ตัว 01 11 76 43 เน้น 87 68 ครับ แนวทางฮานอย เลข 2 ตัว 2254 36 13 82 73 เลข 3 ตัว 825 632 754 ครับ แนวทางฮานอยพิเศษ 2 ตัว 88 86 98 02 11 45 ครับ แนวทางฮานอยพญานาคราช มหาทรัพย์ ฮานอยพิเศษ เลข 2 ตัว 115947617592 ครับ ฮานอย 2 ตัว 72 10 73 12 23 02 เลข 3 ตัว 723 302 หนุมานเสริมทรัพย์ฮานอยพิเศษเลข 2 ตัว 123660339668 ครับ อาจารย์องค์ดำ เลข 3 ตัว 102 เลข 2 ตัว 02010481 ครับ แนวทางฮานอยพิเศษ เลข 3 ตัว 34521980 75 87 46 56 เลข 3 ตัว 532 146 852